วันนี้เราอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ จะสังเกตได้ว่าช่วงนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิคนเยอะมากๆ คนแน่นมากนะคะ โดยเฉพาะ flight ที่ขึ้นเหนือนะคะ แล้วก็ flight บินไปต่างประเทศคนแน่นมากๆเลยค่ะ ที่สุวรรณภูมินะคะ คนก็จะถามกันเข้ามาว่าถ้าบินในประเทศไปอาคารอะไรคะ ไปต่างประเทศไปอาคารอะไร จะบอกว่าอาคารเดียวกันทั้งหมดนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิมีอาคารเดียว แต่ว่าแยกโซนนะคะ ฝั่งต่างประเทศอยู่ไปโซนหนึ่งนะคะ ในประเทศไปอีกโซนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเที่ยวบินขาออกขาออกก็คือจากกรุงเทพเนี่ยค่ะ ออกไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศจะอยู่ที่ชั้นสี่ทั้งหมดนะคะ ก็ขึ้นมาที่ชั้นสี่ได้เลย เที่ยวบินขาออกนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าบินในประเทศของทางฝั่งการบินไทย ไทยสมาย แอร์เอเชีย ไทยเวียดเจ็ต หรือว่าบางกอกก็สามารถเข้ามาที่ประตูสามได้เลยนะคะ เข้าประตูสามหรือทางประตูสี่ก็ได้นะคะ เข้ามาแล้วก็จะมาดูได้เลยว่าไปทาง row ไหนบ้าง ถ้าของแอร์เอเชียก็ประมาณ row F นะคะ ก็ของเวียดเจ็ตถ้าก็จะไปทางฝั่งนู้นหน่อยนะคะ ประมาณเอ่อ D D row D พวกโซนนู้นนะคะ ก็สามารถดูป้ายเอาได้ว่าจะไปทางไหน หรือว่าสังเกตป้ายสายการบินที่เป็นสีๆได้เลย ถ้าแอร์เอเชียก็มาสีแดงได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอ่อเคาน์เตอร์เช็คอินของแอร์เอเชียก็คนไม่ค่อยเยอะแล้ว เพราะว่าเขาจะเช็คอินผ่าน mobile นะคะ mobile app ที่จะเป็นแอปของแอร์เอเชียนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า มีตู้ด้วย มีตู้ที่เป็น kiosk ตู้เช็คอินก็สามารถเช็คอินได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีกระเป๋าโหลดก็มาที่เคาน์เตอร์ได้ค่ะ ก็สามารถสังเกตป้ายดูเอาได้นะคะ ขึ้นมาที่ชั้นสี่ได้เลย ส่วน เอ็กซ์ เจ นะคะ ไทยแอร์เอเชีย X ก็จะเดินไปทางฝั่งโซนนู้นหน่อยนะคะ ดูสังเกตดูป้ายมันจะมีป้ายบอกนะคะ มีจอบอกว่าสายการบินไหนไป row อะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่เอารถมานะคะ ก็สามารถจอดที่อาคารจอดรถได้ มีอาคารสองกับอาคารสาม ถ้าอาคารสองก็เป็นฝั่งในประเทศ อาคารสามเป็นฝั่งต่างประเทศนะคะ จอดรถก็สามารถที่จะ ขึ้นทางเชื่อมมาที่ชั้นห้านะคะ ขึ้นทางเชื่อมมาแล้วก็ขึ้นบันไดขึ้นมานิดนึง มันก็จะเป็นโซนฝั่งเคาน์เตอร์เช็คอินเลยนะคะ หาง่ายค่ะ หาไม่ยากค่ะ และสำหรับคนที่ถามว่าจะบินในประเทศเนี่ยเผื่อเวลานานเท่าไหร่ดีนะคะ คืออยากจะบอกว่าช่วงหน้าฤดูท่องเที่ยวช่วงนี้คนเยอะมากๆ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นมือใหม่ควรเผื่อเวลาประมาณสองชั่วโมง แต่ไม่ควรน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ จริงๆเคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินจะปิดประมาณ สี่สิบห้า นาทีก่อนเวลาออกเดินทาง ถ้าเกิดว่าคนที่เช็คอินมาแล้วออนไลน์เช็คอินในมือถือเนี่ยก็จะง่ายหน่อยก็คือไม่ต้องมาที่เคาน์เตอร์ก็สามารถที่จะ ลงจากรถปุ๊บก็เดินลากกระเป๋าเข้าไปด้านในได้เลย แต่ว่า ไม่แนะนำให้เผื่อเวลาแบบกระชั้นชิดนะคะ ควรเผื่อเวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมง เพราะช่วงนี้เคาน์เตอร์เช็คอินคิวยาว แล้วก็ที่สำคัญคือตรงเอ็กซเรย์ค่ะ จุดสแกนกระเป๋าคิวยาวมากๆ แล้วก็ใช้เวลานานมากนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่า เอ่อ ไปไม่ทันเนี่ยเสี่ยงจะตกเครื่องได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ประตูเครื่องปิด สิบ นาทีก่อนเวลาออกเดินทาง ถ้าไปช้ากว่านั้นเนี่ยแล้วตกเครื่องเนี่ยจะโทษสายการบินไม่ได้เลยนะคะ และมีอีกเรื่องนึงที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยก็คือเรื่องกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะว่า ถ้าเกิดว่าเช็คอินในมือถือมาแล้วเช็คอินใน mobile app มาแล้วแล้วต้องมาที่เคาน์เตอร์มาเช็คอินอีกรอบไหมต้องปริ้นกระดาษไหม ขอย้ำตรงนี้ว่าไม่ต้องแล้วนะคะ ใช้ในแอปได้เลยมันจะเป็น e-boarding pass ก็เปิดในแอปให้พนักงานให้เจ้าหน้าที่เขาดูนะคะ แล้วก็ลากกระเป๋าเข้าไปได้เลย กระเป๋าก็คือจะเป็นไซส์ cabin size นะคะ ที่น้ำหนักไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัมนะคะ ต่อคนนะคะ ไซส์ไม่เกินกว่าที่กำหนดส่วนใหญ่กระเป๋าเนี่ยจะเป็นไซส์ประมาณ ยี่สิบ นิ้วอาจจะเป็นไซส์นี้นะคะนี่จะเป็นไซส์แบบนี้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ไม่เกิน เจ็ด กิโลกรัมต่อคนนะคะ ก็ลากกระเป๋าใบนี้แล้วก็ถือ boarding pass ที่อยู่ในมือถืออยู่ในแอปเนี่ยพร้อมกับบัตรประชาชนแล้วก็ ไปที่เครื่องได้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินอีกแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่เครื่องพร้อมกันเลยค่ะ
ที่สนามบินสุวรรณภูมิมีอาคารเดียวนะคะ ใช้รวมกันทั้งในและต่างประเทศค่ะสำหรับเที่ยวบินขาออกในประเทศเข้าทางประตู สาม ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นเคาน์เตอร์เช็คอินเรียงรายกันแบบนี้ค่ะ แต่หาเคาน์เตอร์ไม่ยากนะคะ เพียงเข้าไปเช็คที่จอนะคะ จอตรงนี้จะมีบอกสายการบิน เส้นทางการบินแล้วก็เที่ยวบินนะคะ เคาน์เตอร์แอร์เอเชียจะเป็นสีแดงๆแบบนี้ค่ะ มองไปเห็นเด่นชัดเจนมากๆ จะเลือกเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก็ได้ หรือจะมาที่ตู้เช็คอินอันนี้ก็ได้นะคะ เป็นตู้เช็คอินอัตโนมัติด้วยตัวเองค่ะ กดเช็คอินแล้วเราก็เลือกสายการบินที่เราต้องการเดินทางได้เลย วันนี้เราไป แอร์เอเชีย นะคะ สามารถใส่หมายเลขการสำรองที่นั่งของเราเข้าไปนะคะ ใส่ข้อมูลต่างๆตามตู้ที่เขาบอกเอาไว้ได้เลยนะคะ กดกดไปเรื่อยๆเราก็จะจะได้ตั๋วออกมาเลยค่ะ ทำได้ด้วยตัวเองไม่ยากเลย เช็คอินเสร็จแล้วก็เดินไปที่ทางออกขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ ช่วงนี้คนเยอะมากเผื่อเวลาเยอะๆด้วยนะ อันนี้จะเป็นบริเวณที่จะเดินเข้าไปที่ gate นะคะ ต้องผ่านจุดตรวจค้นเอกสารตรงนี้ก่อนนะคะ เช็คเอกสารกับเจ้าหน้าที่ Security ก่อนค่ะ ผู้โดยสารขาออกในประเทศนะคะ เช็คเอกสารแล้วนะคะ จะต้องลงบันไดเลื่อนไปด้านล่างแบบนี้บันไดสูงมากสูงมากนะคะอ่าแล้วก็มาเช็คทางออกขึ้นเครื่องได้จากจอนี้อีกทีค่ะ เที่ยวบินขาออกในประเทศ ดูตรงนี้เช็คอีกทีว่า gate ที่เราจะไปเนี่ยตรงกับใน boarding pass ไหมเราจะได้เดินไปถูกต้อง ทางเดินไปไม่ยากไม่หลงแน่นอน เพราะว่ามีป้ายบอกชัดเจนจะไป gate A ฝั่ง A หรือฝั่ง B นะคะ มี เอ หนึ่งถึงเก้า แล้วก็ บี หนึ่งถึงเก้า จะเป็นทางเลื่อนเดินยาวๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าจะยืนอยู่เฉยๆอย่าลืมยืนชิดขวาด้วยนะคะ จะได้ไม่ขวางทางเดินของผู้โดยสารท่านอื่นนะคะ ส่วนใครที่เดินเรื่อยๆก็เดินตรงยาวๆไปได้เลยนะคะ มีร้านขายขนมของกินร้านกาแฟมากมายนะคะ ให้รองท้องก่อนขึ้นเครื่องค่ะ และตรงนี้นะคะเป็นทางแยกจะไป A หรือ B A ไปซ้าย B ไปขวานะคะ ดูดีๆ อย่าเดินหลงนะคะ วันนี้เราไปทาง gate ฝั่ง gate B กัน เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ มีลอสันอยู่ซ้ายมือ มีบูธอยู่ขวามือและมีดอยคำอยู่ด้านขวาด้วย ซื้อของกินของฝากขนมรองท้องก่อนตรงนี้ได้นะคะ แต่อย่าลืมดูเวลานะคะ จะต้องรีบไปขึ้นเครื่องระวังตกเครื่องกันด้วยนะคะ ช่วงนี้คิวตรงจุดเอ็กซเรย์ยาวมากๆ ต้องเผื่อเวลาเยอะๆ มือใหม่ขั้นต่ำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ อย่าลืมนะคะอ่าเราเดินมาทางฝั่ง gate B แล้ว ตรงนี้วิวสวยมาก ใครมาอย่าลืมมาถ่ายรูปตรงจุดจุดนี้นะคะ ฝั่งหน้า gate บี หก บี ห้า กับ บี หก ตรงนี้สวยมากๆ ถ่ายรูปกันได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะทุกคน